สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยอาชีพเก่าลุงพลว่าแล้วทำไมพูดจาฉะฉานเรียกได้ว่านาทีนี้คนไทยทั้งประเทศไม่มีใครไม่รู้จักลุงพลชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่หลังจากที่แม่น้องชมพู่ประกาศผ่านสื่อว่าสงสัยลุงพลหลังจากที่ไปสาบานกันมาหลังจากนั้นชีวิตลุงพลก็งานเข้ารัวๆปังๆและในส่วนของทางคดีขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆจากทางตำรวจล่าสุดรับเงินสดไป เจ็ดหมื่นห้าพัน จากหมอปลาดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ร่วมร้องเพลงกับลุงพลก่อนหน้านั้นรับเงินจากคุณจินตหราไปแล้ว หนึ่งแสน บาทล่าสุดมีแฟนคลับลุงพลได้โพสต์ข้อความระบุว่าแววความปังของลุงพลมีมานานแล้วลุงพลเคยเป็นตัวแทนขายกิฟฟารีนสมัยยังหนุ่มเคยทำกิฟฟารีนมาก่อนจะเห็นได้ว่าลุงพลพูดจาฉะฉานมีเหตุมีผลเรียกได้ว่าความโด่งดังของลุงพลมีทั้งคนคิดบวกและลบเป็นเรื่องธรรมดาแต่ในความเป็นจริงแล้วลุงพลก็ต้องทำมาหากินต่อไปมีงานอะไรเข้ามาลุงก็รีบคว้าไว้ก่อนและจากที่ลุงได้งานจะเห็นว่าเป็นความสามารถของลุงเองที่มีพรสวรรค์ทางด้านร้องเพลงด้วยส่วนในทางคดีลุงพลเคยพูดไว้ว่าก็ยังคาราคาซังอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถคลี่คลายคดีได้เร็ววันจะได้ทำงานได้อย่างสบายใจยิ่งขึ้นกว่าจะมาถึงจุดนี้ลุงพลป้าแตนก็ผ่านเรื่องราวแย่ๆมาเยอะแยะมากมายขอให้ตำรวจเร่งคลี่คลายคดีได้เร็ววันครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ